ฐานสูง
ค่ะ ค่ะ
เป็นคนบูรณาการ
อือฮึค่ะ
ใส่ใจรายละเอียด เป็นคนแบบพิถีพิถันพูดง่ายๆว่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกคุณนายระเบียบ เป็นอย่างนั้นจริงป่ะ
<laughs> ค่ะสิบก็เต็มสิบเลยค่ะคือตรงทุกอย่าง
สิบก็เต็มสิบร้อยก็เต็มร้อยโอเค
ค่ะ <laughs>
อันนี้ไม่ อันนี้เราไม่รู้จักกันมาก่อนนะไม่ใช่เชียร์นะ
ค่ะ
BrainTen สแกนผู้เชี่ยวชาญในการค้นหาศักยภาพของบุคคลผ่านลายนิ้วมือ ค้นพบพรสวรรค์ที่ซ่อนไว้นำไปใช้ให้เต็มศักยภาพ เพื่ออนาคตที่เป็นเลิศ ผ่านการสแกนลายนิ้วมือ BrainTen สแกนผู้เชี่ยวชาญในการค้นหาศักยภาพมนุษย์ ผ่านการสแกนลายนิ้วมือ ตามหลักวิทยาศาสตร์ลายผิวนิ้วมือ
Brain ten Scan. Map your brain best.
อ๋อ นี่เขา
เริ่มแล้วค่ะ
เขาเริ่มแล้วเนาะโอเค
ค่ะ
อ้าวมาครับ คุณ
เฟิร์สค่ะ
คุณเฟิร์สเนาะคุณเฟิร์สวันนี้มา BrainTen มาสนใจเรื่องสแกนลายนิ้วมือ เพื่อจะออกเล่มรายงาน
ค่ะ
หาพรสวรรค์หาศักยภาพของตัวเอง พอผมดูจาก report นี้ดูจากรายงานปุ๊บขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ อันดับแรกนะ หัวมือซ้ายเป็นลายอ่า เอส ดับเบิลยู ผสม ดี แอล แล้วก็เป็น ดี แอล ก็คือ เป็นคนละเอียด ทีนี้ตะกี้เราดูผ่านแอปเนาะเราเห็นแอปปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ให้คะแนนเท่าไหร่จากอ่าอ่าหัวมือซ้ายบอกนิสัยตะกี้บอกว่าเป็นคนละเอียดรอบคอบมาตรฐานสูง
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นคนบูรณาการ
อือฮึค่ะ
ใส่ใจรายละเอียด เป็นคนแบบพิถีพิถันพูดง่ายๆว่าภาษาชาวบ้านเขาเรียกคุณนายระเบียบ เป็นอย่างนั้นจริงป่ะ
<laughs> ค่ะสิบก็เต็มสิบเลยค่ะคือตรงทุกอย่าง
สิบก็เต็มสิบร้อยก็เต็มร้อยโอเค
ค่ะ <laughs>
อันนี้ไม่ อันนี้เราไม่รู้จักกันมาก่อนนะไม่ใช่เชียร์นะ
ค่ะ
คุณเฟิร์สหน้าตาเหมือนนางงาม เคยประกวดบ้างปะ
<laughs> ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะ <laughs> แล้วเคยทำอาชีพอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องสวยงามไหม
Miss Universe
ไม่เคยเลยแต่ว่าชอบชอบดูนางงามชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าปะเมื่อก่อนคงอยู่เชียงใหม่ด้วยค่ะมัน
เออ โอเค โอเค
ไม่ได้อยู่ใกล้อะไรมากเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ ไม่อยู่ใกล้ความเจริญ
ใช่ค่ะ
<laughs> จะบอกว่าตัวเองบ้านนอก ไม่ใช่ ก็คือสวย คือสวย ลองมองไปที่กล้องให้ผู้ชมดูหน่อย สวยจริง <laughs> โอเค
<laughs>
อ่า พอเราสแกนลายนิ้วมือออกมา คือมีกลุ่มแนวแนวเป็นนักประดิษฐ์อยู่นะครับ ก็คือลายก็จะเป็นกลุ่มนักประดิษฐ์ ผมเคยสแกนน้องคนหนึ่งอายุน้อยร้อยล้าน ลายจะเป็นแบบนี้เลยนะงั้นคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้
อืมค่ะ ค่ะสาธุ
ตอนนี้ตอนนี้อายุเท่าไหร่
อายุสามสิบสามแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ
อ๋อก็นังน้อยอยู่ น้อยกว่าผม ผมหกสิบ
ค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่ก็รวยได้นะครับ บางทีเราเพิ่งมาค้นพบตัวเอง นี่แหละข้อดีของการมาสแกนลายนิ้วมือนะ
อืม
ทีนี้ ผมมาดูนิ้วที่สอง นิ้วนิ้วชี้เป็นเรื่องของจินตนาการ เป็นคนจินตนาการพิเศษมาก ก็เรียกว่าจินตนาการแบบหลายเท่าอ่ะ มี detail ในเรื่องจินตนาการจริงไหม
ค่ะ อ่า จริงค่ะเวลามองมุมองมองอะไรอย่างหนึ่งคือไม่ได้มองมุมเดียวอาจจะมองมุมบนมุมมุมมองทุกมิติอะไรเงี้ยค่ะ
เคย อ่า อ๋อจะมีรายละเอียดมี
อ่าใช่ใช่
detail พูดง่ายๆถ้าคิดจะปลูกบ้านสักหลังปุ๊บเนี่ยคิดถึงห้องน้ำห้องนอนไว้เรียบร้อยเลยว่าจะใส่เฟอร์นิเจอร์แบบไหนอะไรประมาณนั้น
อืมใช่
อันนี้มันเป็นไปตามธรรมชาติของลักษณะลายนะครับ
ค่ะ
ส่วนมานิ้วที่สามคือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ นิ้วกลางซ้ายเนี่ย
ค่ะ
ของคุณเฟิร์สกล้ามเนื้อมัดใหญ่สวย กล้ามเนื้อมัดใหญ่สวยนั่นหมายว่าเป็นคนชอบชอบอะไรที่มันสวยงามในเชิงสรีระเชิงการแต่งตัวร่างกายต่างๆนะครับ รวมถึงจริงๆการเล่นกีฬาได้นะ แต่ต้องเป็นแนวพวก
อืมค่ะ
โยคะหรืออะไรที่มันทำให้ดูดีอ่ะ
ค่ะ
แนวสรีระแบบนั้นนะครับ ลืมไปมี <laughs> มีนั่งอยู่ด้วยคนหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ต่อนะครับ
เออเป็นนัก
<laughs> จะได้จะได้จะได้มีส่วนร่วมมีส่วนร่วม
นักไปฟังก่อน
อ่าคือมาด้วยกันมาเป็นเพื่อนกันมาสแกนสองคนวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ถือโอกาสสัมภาษณ์เลยครับตะกี้นิ้วเรื่องดนตรีเป็นคนมีพรสวรรค์ด้านดนตรีคือนิ้วนิ้วที่สี่คือเรื่องดนตรี มีพรสวรรค์ด้านดนตรี
ค่ะ
ชอบเสียงชอบเพลง
ชอบเต้น
อ่าอ่านี่ <laughs> มีมีกลุ่มอ่าของการก็เรียก sensitive กับเสียงอยู่นิดนึงนะครับอาจจะชอบเสียงบางอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ชอบเสียงบางอย่าง โดยเฉพาะยิ่งคำนินทานี่จะเกลียดมากอะไรประมาณนี้
ค่ะ อืม
แต่ถ้าใครชมเนี่ยเขาเรียกบ้ายอเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ลายแบบนี้นะก็เรียกว่าลายื
อ
คือชอบเสียงชอบสุนทรียะทางเสียงนะ
ม ค่ะอืม
มันก็รวมถึงคำพูดดีๆ
อืมค่ะ
จะพูดภาษาชาวบ้านก็แบบบ้ายออะไรประมาณนี้
ชาวายอ
<laughs> จริงๆไม่หรอกทุกคนก็ชอบคำพูดดีๆอยู่แล้วล่ะ
สวย
ค่ะ
แต่ทีนี้คนที่มีลายแบบนี้เขาจะอินกว่า
อื
จะรู้สึกว่า
ๆเขาชอบคนพูดหวาน
ม
อ่าไม่รู้จริงไม่จริงแหละแต่ว่าแต่ว่า
ใช่ชอบชอบคนพูดเพราะ
ๆหวาน
พูดมาแบบนี้เฮ้ยฉันแบบฉัน happy อ่ะฉันทำได้เลยอะไรประมาณนี้
อื ม
อันนี้ลายลายนิ้วมันบอกได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้กลับมานิ้วที่หกคือหัวแม่มือเรื่องการจัดการ ตรงนี้จะของคุณจะผ่อนไปนิดหนึ่งเรื่องการจัดการเพราะเป็นลายกลุ่ม
อืม
ยู แอล นะครับ แต่ไม่เป็นไร เพราะกลุ่มค่า ที อาร์ ซี เยอะอยู่ เราเราอาจจะเลียนแบบคนอื่นก๊อปปี้คนอื่นก่อนนิดหนึ่งเราก็ทำต่อได้นะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องตรรกะก็อยู่ในเกณฑ์พิเศษนะครับ ก็คือนิ้วที่เจ็ดเนาะตรรกะก็อยู่ในเกณฑ์ดี
ค่ะ
อันตัวเลขดี อ่าตรร อ่าจินตนาการดีตรรกะโอเคนะครับ ส่วนนิ้วนี้สีพิเศษมาก นิ้วที่แปด
อื ม
กล้ามเนื้อมัดเล็กการประดิษฐ์
ค่ะ
ด้านซ้ายกับด้านขวาค่ะ
ด้านขวาค่ะนิ้วนางขวา
ด้านขวาอ่า นิ้วที่แปดคือ คือหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปแล้ว
เจ็ดแปด
อืม
แปด เนี่ยเนี่ย
กลางๆอ๋อ
กล้ามเนื้อมัดเล็กการประดิษฐ์ ของเขาเป็นลายอาร์ต อันนี้ infinity เรื่องการประดิษฐ์
อืม
คุณเฟิร์สเคยประดิษฐ์อะไรไหม
อืม จริงๆสมัยก่อนเวลางานประดิษฐ์อะไรอะค่ะก็ชอบเออแบบว่ามาทำการ์ดทำอะไรที่แบบ
อ่าอ่า อ่าอ่า ครับ
แปลกๆประหลาดๆให้เพื่อนเวลาเมื่อก่อนตอนเป็นเด็กเนาะก็จะมีการ์ดปีใหม่การ์ดนั่นการ์ดนี่หรือเป็นกล่องของขวัญอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า โอเค โอเค นี่แหละ คือจริงๆถ้าคุณ
ไม่รวมทั้งซอฟต์แวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาชอบทำเองทุกอย่าง
เอ้า
พวกตัดวิดีโอ
เขา สมมติว่าอย่างหนูว่าชอบจ้างคนอย่างเงี้ยเขาอะชอบแบบเรียนทุกอย่างแล้วมาทำเอง
อ่า ทำเองใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าเรียนกราฟิกเรียนตัดวิดีโอแล้ว
ถ้าแบบอะไรอะไรเงี้ยเป็นอย่าง
อ๋อเนี่ย
ก็เอา
เงี้ย
สุดยอดเนี่ยคุณได้ใช้พรสวรรค์คุณเต็มที่แล้วนี่นะคือเรื่องของกลุ่มพรสวรรค์เนี่ยถ้าเรารู้ตัวเองนะเนี่ยของคุณเขาเรียกว่า
มา combine กัน อื ม
infinity ด้านการประดิษฐ์การการการตัดต่อการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก
อื ม
ถ้าคุณสมมติคุณไปเรียนทำอาหารคุณเป็นเชฟ
ค่ะ อื
ถ้าสมมติคุณไปเรียนทำเรื่องประดิษฐ์คุณก็สามารถ
ม
create สิ่งประดิษฐ์ได้บ้างจำได้ไหมที่บอกว่ามือซ้ายผมบอกว่าคุณเป็นกลุ่ม
อืม
create อยู่ด้วย
อืมค่ะ
มีความชอบ create อยู่แล้วประประกอบกับกล้ามเนื้อมัดเล็กคุณพิเศษงั้นอะไรที่คุณใช้มือทำหรือเกี่ยวกับการประดิษฐ์โดยทักษะการประดิษฐ์
อืม ค่ะ อืม
มันจะเชื่อมโยงกันเป็น
อืม ค่ะ
infinity อย่างที่คุณเล่ามาเนี่ย
อืม
คุณเอาเรื่องนี้ไปทำต่อเลย
อืม
คุณจะพิเศษแล้วก็ขึ้นถึงสุดยอดของเรื่องนี้ได้เลยนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้คือความพิเศษของคุณนะ
ค่ะ
เราตั้งใจกับเรื่องนี้ยังไง หมายถึงว่าไอ้เกี่ยวกับเรื่องไอ้การประดิษฐ์อะไรตัดต่อหรืออะไรก็แล้วแต่ พวกกราฟิกซอฟต์แวร์อะไรก็แล้วแต่
จริงๆอ่าจริงๆคืออ่าอยากได้ skill เพิ่มด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเป็นคนไปเที่ยวเยอะแล้วก็เหมือนถ่ายวิดีโอเก็บไว้เยอะแล้ววันหนึ่งเราก็อยากเอากลับมาดูอะไรเงี้ยค่ะก็เลยว่า
อ่า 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 มองไปทางโน้นนิดนึงก็ได้
ไปเรียนตัดวิดีโอหรือว่าทำกราฟิกอะไรเงี้ยเอาไว้แบบรวมไปเลยทีเดียวเป็นเป็นเป็นสถานที่ที่เราแบบประทับใจแล้วก็เก็บไว้เป็นโปรไฟล์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อ่า ครับ โอเค โอเค
แล้วตอนหลังก็คิดว่าอ่ะเปิดเพจเล่นๆเหมือนกันเอาไว้แบบเผื่อคนสนใจก็จะมาตามดูอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า มีมียังเปิดเพจยัง
จริงๆมีแล้วค่ะแต่ว่า
โอเค
เอาจริงคือทำบ้างไม่ทำบ้างเหมือนมันจะเหมือนแบบลายนิ้วมือตัวนะคะตัวที่ศูนย์หกอะค่ะ
อ่าฮะ
คือถ้าไม่อยากทำคือจะทิ้งจะไม่ทำเลยคือไม่มีอารมณ์ทำเนี่ยแต่ถ้าเราแบบว่างจริงๆสักแบบครึ่งวันเนี่ยเราแบบทำเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ <laughs> โอเค โอเค
อ่า
ต่อไปนี้ให้เรารู้ตัวว่านี่คือเรามีพรสวรรค์มีศักยภาพในนี้หนึ่งคือความละเอียดเรามีอยู่แล้วหัวมือซ้าย
อื ม ค่ะ
แล้วก็จินตนาการเราพิเศษ อันนี้มาเชื่อมมันเชื่อมกันได้นะ
อืม
คือเป็นคนละเอียดทั้งที่เริ่มต้นความคิด
อืม
เป็นคนละเอียดทั้งจินตนาการ และเป็นคนจินตนาการได้พิเศษมีมิติ
อืม
และที่สำคัญเมื่อจินตนาการแล้วออกมาใช้ได้จริง ก็คือเรื่องการประดิษฐ์เพียงแต่ว่าขาดความอดทนไปนิดนึง
อื มค่ะ
แล้วแล้ว
ค่ะ
feeling ไปนิดนึง
อ่า
ก็เรียกว่าถ้าถ้าใส่บิวเข้าไป บิว feeling เข้าไป การบิว feeling นี่คือ
อืม
เอาเงินเป็นตัวตั้งก็ได้สมมตินะ
อืม
ฉันจะทำนี้ให้ได้เงินสักสิบล้านยกตัวอย่าง
อื
ฉันจะทำนี้ได้เงินสักยี่สิบล้านยกตัวอย่าง
ม
หรือฉันจะทำอย่างนี้ให้มันเป็นที่หนึ่งของเรื่องเนี้ย
ค่ะ
ได้เงินไม่ได้เงินก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยยกตัวอย่าง
อืม ค่ะ
มันต้องมีเป้าหมายอยู่ตรงนั้นปุ๊บเนี่ย
แรงจูงใจ
อ่าเราจะมี passion ในการที่จะแบบพาไปถึงตรงนั้นไง
อืม
แต่ถ้าบอกเอ้ยทำเรื่องสนุกสนุกนะมันมันน้อยไปไหมเป้าหมายมันเล็ก
ค่ะ ค่ะอื
<laughs> เป้าหมายมันเล็ก
ม
อืม
เพราะว่าอะไร ถ้าคุณตั้งเป้าหมายใหญ่ แล้วคุณฝันชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
แล้วพอมันเป้าหมายใหญ่มีตัวเลขหรือมีสเกลหรือมีความที่จะไปถึงตัวนั้นได้เนี่ย ที่มันสำคัญกับคุณปุ๊บเนี่ยคุณทำได้เพราะว่าคุณมีทักษะเรื่องนี้เป็นพรสวรรค์อยู่แล้วนะ
อืม อื มค่ะ
ไปต่อเลยนะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องดนตรีกับเรื่องภาษาเนี่ยของคุณก็โอเคอยู่
ต่อไป
เรื่องธรรมชาติก็ก็ถือว่าเป็นคนชอบธรรมชาติ
อืม
การเข้าใจธรรมชาติคือนิ้วที่สิบเนี่ย
อืม
ส่วนนิ้วที่ที่เก้าในเรื่องภาษาเรื่องการสื่อสารการพูดเขาก็ภาษาเขาก็ดีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องเรื่องธรรมชาติเนี่ยเขาเป็นคนเข้าใจธรรมชาติรักธรรมชาติ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมาเสริมมาเสริมเรื่องของการอ่าสิ่งที่คุณทำอ่ะเขาเรียกว่ามันจะอินกับธรรมชาติ
อืม
มันจะ match กับความรู้สึกของคนอื่นอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ อื
อืม
มค่ะ
รวมถึงมันเข้าถึงธรรมชาตินะคำว่าคำว่าธรรมชาติไม่ได้หมายถึงต้นไม้ใบหญ้าพืชสัตว์อย่างเดียวนะ
อืม
ธรรมชาติหมายถึงความเป็น nature ความเป็นจริง
อื ม
ๆ ของเรื่องใด ๆ
ค่ะ
อืม
อ่ารวมถึงการสื่อกับผู้คนได้ด้วย
อืม
ดูฮวงจุ้ยดูทำเลดูอะไรพวกเนี้ยเขาจะดูเป็นอ่า
อืม ดูเบอร์
จริงๆดูเลขอยู่ดูเลขอยู่
ดูทำเลดูอะไรพวกเนี้ยเขาจะเขาเป็น
ดูเบอร์
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อาจารย์อาจจะมีโต๊ะที่สี่
นี่คือ
โต๊ะที่สี่มานั่งรับจ็อบ
เป็นคนชอบดูเบอร์ค่ะ
ดีดี โอเคเนี่ยนั่นแหละนะครับ ทีนี้โอเค ก็สิบนิ้วประมาณนี้ หลังจากนี้ปุ๊บนะครับ เราก็จะ เอา ลายนิ้วของคุณทั้งหมดอะไปเข้าเล่ม ไปเข้า report นะครับ
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
report ที่เราเข้าระบบคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ก็จะไปคำนวณให้ทั้งหมด เราก็จะเห็น ไอ คิว อี คิว เห็น สมองซีกซ้ายซีกขวา
อ
เห็นื
ม
ศักยภาพ ที่ควรจะทราบทั้งหมดนะครับอยู่ในเล่มนี้
ค่ะ
สไตล์การเรียนรู้
อืม ค่ะ
ไอ คิว อี คิว เอ คิว ซี คิว แล้วก็สมองซีกซ้ายซีกขวาทำงานประมาณไหน ศักยภาพโดยรวมประมาณไหน เป็นรถยนต์ประมาณรุ่นไหนอะไรประมาณนี้ เป็นซูเปอร์คาร์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้
อืม อืมค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือ อาชีพที่เหมาะสมกับคุณมากที่สุด ในนี้มันจะบอกคะแนนให้ด้วย
ค่ะ
นะครับเราก็จะได้ไป
อืม
confirm ตัวเอง แต่ที่เราเห็นที่เราคุยกันเนี่ยคือคร่าวๆแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่คุยกันเนี่ย
อื
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ยังได้ขนาดนี้
มค่ะ
แล้วถ้าคุณได้เล่มนี้ไปอ่ะ
อืมอ่า
คุณจะ happy มากนะและคุณจะ
ค่ะ
confirm ตัวเองได้นะครับ
ค่ะ
อืม
โอเคครับ
ปกตินี่ลายมือเราจะเปลี่ยนไหมคะอาจารย์
ลายมือไอ้ลายอันนี้เราพูดถึงลายนิ้วก่อนเนาะ
อ๋ออ่าลายนิ้วค่ะ
ลายนิ้วเนี่ยไม่ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนก็คือ
ลายนิ้วไม่เปลี่ยน แต่ว่า
อือหือ
แต่ว่ามันอย่างนี้ สมมุติว่าเราเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้ว่าเรามีศักยภาพ
อืม
อะไร
อะไร
ค่ะ
มีความถนัดอะไร ไอ้ศักยภาพขนาดไหนเราก็ไม่รู้
อืม
ตอนเนี้ยหนึ่งเรารู้ว่าเราเป็นประเภทไหน สองเรารู้ว่าไอ้ประเภทที่เรามีเนี่ยเหมือนพูดง่ายๆเป็นพริกอะเป็นพริกขี้หนูหรือพริกสวนหรือพริกชี้ฟ้า
อืม
ตอนเนี้ยเรารู้แล้วเราเป็นพริกขี้หนูสมมตินะ แล้วพริกขี้หนูเนี่ยมันก็จะมีเฉดของความเผ็ดมากเผ็ดน้อยอีกอย่างเงี้ยเราเห็นเลย
อืม
ตัวเนี้ยคือคือสำคัญ หลังจากนั้นปุ๊บเมื่อเรารู้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็ไปสมมติเราเป็นพริกขี้หนู เอาไปทำอะไรอะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ด ไม่ใช่เอาพริกขี้หนูไปทำไอ้น้ำพริกอ่องเงี้ยมันก็ไม่ได้
อืม
อืม
เผ็ดเกิน
ค่ะ
อืม
มันผิดประเภทไป <coughs> ตอนนี้คุณจะรู้จักตัวเองว่าเป็นพริกขี้หนู แล้วเราก็ไปทำ
ในสิ่งที่เรา
ผลิตภัณฑ์ที่มันเกี่ยวข้องกับพริกขี้หนูซะ คุณก็จะ
อืม
อืม
ไปถึงเป้าหมายถึงความสำเร็จเร็วขึ้น
ค่ะ
นะ
ค่ะ
โอเค ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะคุยกันต่ออีกคนหนึ่งนะครับเดี๋ยว
อ่า
ปิดจ็อบก่อน ปิดจ็อบก่อน BrainTen สแกน ผู้เชี่ยวชาญในการค้นหาศักยภาพของบุคคลผ่านลายนิ้วมือ
Brain ten scan. Map your brain best.